สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหมีนายทีนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเปิดคลิปกันบ้างครับ เปิดคลิปกันที่บ้านไปเลย ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ แล้วก็ทุกคนไปชมงานแข่งขัน Texas Rig นะครับกันเป็นงานแข่งขันตกปลาช่อนนะครับ ต่อสายหน้าประเภท Texas Rig นะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยเป็นงานแข่งขัน Texas Rig แบบทีมนะครับ Team Battle สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง จัดขึ้นโดยพี่ลุงวิทย์นั่นเองนะครับ ก็ กติกาคร่าวๆเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ กติกา หลักของแมตช์วันนี้ก็คือจะเป็นงานแข่งขันตกปลาช่อนรูปแบบ Texas Rig นะครับ ประเภททีม สาม คนนะครับ ทั้งหมดมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ทีมนะครับ ก็มีทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คนนะ แล้วก็ มีช่องรางวัลต่างๆ เดี๋ยวผมบอกช่องรางวัลแต่ละประเภทให้นะครับ เป็นการแข่งขันทีมนะครับ การแข่งขันทีมใช้วัดความยาวรวมนะครับ ทีม สาม คนเนี่ยใช้ปลาทั้งหมดคนละ สาม ตัวนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด ห้า รางวัล แล้วก็มีปลา ยาวสูงสุดนะครับ ปลาช่อนยาวสูงสุด ปลาช่อนสั้นสุดนะครับ ปลารวมบุคคล แล้วก็มีรางวัลพิเศษเป็นเดอะแบกทีม เอ่อ ภาระทีมนะครับ แล้วก็ เอ็ม วี พี ประจำสนาม รางวัลคร่าวๆมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศกันในงานว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วรูปเกมเป็นยังไง การตกปลาช่อนในงานแข่งเท็กซัสสนุกแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะ ให้ดูอุปกรณ์ที่ผมใช้ในงานแข่งขันวันนี้ก่อนนะครับ เพราะวันนี้ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ใช้คันนี้เลย โอเค เป็นคันรุ่นใหม่ของ Bison นะครับ ก็คือ Bison Shore Z นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Bison แล้วก็รูปปลากระพงนะครับ คันนี้เป็น weight แปดยี่สิบนะครับ ความยาว เอ่อ ความยาวแปะ เอ่อ อยู่ที่เจ็ดฟุตเก้านะครับ คันนี้เจ็ดฟุตเก้าโอเค ก็คันนี้เป็นคันต่อโคนนะครับ นะครับ เป็น premium reel seat ตรงนี้ก็สวยดีนะครับ ดู power grip ครับ ออกแบบมาได้สวย แล้วก็ตรงท้ายนี้เขียนว่า Shore Z นะครับ ผมเลือกใช้คันนี้ในงานแข่งเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะ ประสบความสำเร็จและการใช้งานจริงจะดีแค่ไหน แต่เท่าที่จับมานะครับ ไปตกปลากระพงวังอะไรเงี้ย ถือว่าคันใช้ได้ครับ มีน้ำหนักเบานะครับ เซนส์ดี ดีดเด้ง ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ในงานนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Bison นะครับ ตัวนี้ weight แปดฟุต เอ่อ weight แปดยี่สิบเหมือนกันนะครับ แล้วก็แต่แต่เป็นคันต่อกลางนะครับ มีความยาว ประมาณแปดฟุตหกคันนี้ยาวแปดฟุตหกนะครับ ต่อกลาง weight แปดยี่สิบเหมือนกัน แต่จะอ่อนกว่าตัวเจ็ดฟุตเก้านิดนึงนะครับ การเล่นก็จะมีความสนุกแตกต่างกัน โดยคันที่มันอ่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ออก action เยอะนะครับ action โค้งลงมากลางคันมากนะครับ แล้วก็อ่อนกว่า ถามว่า power เอ่อก็คือ power lift มันก็มันมีความแตกต่างของของสองตัวมันอยู่นะครับ power lift คันนี้ก็จะมีความ น้อยกว่าด้วยความที่มันอ่อนกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็เล่นปลาสนุกไปอีกแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวเจ็ดฟุตเก้าเนี่ยผมใช้เป็นหลักเลย เพราะว่าคันที่จะค่อนข้างคันมันมีความค่อนข้างที่จะมี power lift ที่ ดีนะครับ control ปลาได้ดีด้วย power grip ที่ออกแบบมานะครับ แบบนี้ สวยงาม ไม่พอนะครับ ค่อนข้างที่จะจับแล้วถนัดด้วย ถือว่าใช้งานมา สองสาม ครั้งเนี่ยก็ ดีครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ คันนี้ก็ไปหาซื้อจับจองกันได้ คาดว่า เดือนกรกฎาคมนี้น่าจะวางขายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองหาตามร้าน ขายคันเบ็ดกันดูนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างในสนาม เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าการตกปลาที่ผมไปตกวันนี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็ไปลุ้นกันว่าวันนี้จะมีช่องมีรางวัลกลับบ้านกันไหม ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ ไปรับชมกัน ก็ได้เวลาเริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ ตอนนี้ สังเกตได้ว่าจะไม่ค่อยได้ยินเสียงกรรมการประกาศนะครับ เพราะว่าเรามาจบกันอยู่ที่ท้ายบ่อตั้งแต่ตอนเช้าที่เราเดินเลือกจุดที่เราจะลง นะครับ ว่าเราอยากจะแข่งขันยืนอยู่ตรงไหนนะครับ ก็พยายามหาไปเรื่อยๆนะครับ เราเห็นปลาจิบเราก็ตีย้ำตีซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ดูอาการปลาว่าจะกัดไหม จะสังเกตเห็นผมเดินขยับนะครับ เดินขยับตามแนวที่ปลาจิบนะครับ ปลาขึ้นจิบให้เราได้เห็น เราก็ขยับแนวตามนะครับ หาไปเรื่อยๆ ก็ไม่เจอก็ ใช้กระดกบ้างนะครับ
สวิงหน่อยครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย ทำเดี๋ยวเดี๋ยว สวย
ตึงสายไว้อย่าหย่อนนะ
เมื่อกี้กี่เซนพี่
สี่สิบหก
ขอเริ่มใหม่หมดเลย
กดได้เลยครับ
ขอประเภทแล้วก็เลขเดี๋ยวใจเย็นนะขอใช้หนึ่ง
อุ้ยใหญ่จัดอะตัวนี้
แทบแทบล้นไอ้ที่ที่วัดอะ
ห้าสิบ
ปลาช่อนตัวแรกที่เราวัดได้มีความยาว ห้าสิบ เซนนะครับ ดูจากสถานการณ์โดยรอบแล้วเนี่ย ผมเลยตัดสินใจลงประเภทปลารวมทีมไปนะครับ เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะ คิดว่าน่าจะทำถูกที่สุดในสถานการณ์นี้นะครับ แล้วปลา ห้าสิบ เซนเนี่ย ถ้าเกิดผมไปลงช่องปลาช่อนยาวสูงสุดเนี่ย คิดว่าก็น่าจะมีช่องด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกเพื่อน แต่ก็ได้อยู่
เฮ้ยใหญ่เดี๋ยว เดี๋ยวเก้าสองก็ไม่ได้ด้วยเบาเบาเบา เอาเรียบร้อยครับ
ครับ
ยี่สิบ
มาทีม
มารวมใช่ไหมครับ
ครับ
สี่ห้า
อันอันนี้ใช่ไหมพี่
มีตัวเดียวไหมล่ะน่าจะลองดูน่าจะใช่
โยนแม่งวะ ของใครมันก็ไม่รู้ โอ้โห ตัวนี้รถคันวัดสวนไปแล้วขาดนะครับ น่าเสียดายมาก เฮ้ย โคตรเล็ก เฮ้ย
หรือว่ากี่เซนวะ
จาน สิบเจ็ดสิบแปด
เท่าไหร่นะ
สิบเก้า
จะเอาไปเลย
เก้าเซนไม่เอา เล็กไม่จริง แต่ยังยังไม่
เรียบร้อยครับ อันนี้ปลารวมใช่ไหมครับ
ตะลวง
สามสิบสาม
ต้องไปทวง
สวยน้องไอ้หมี มีไซส์เปล่า ค่อยๆค่อย
ธรรมดาพี่
เออค่อยๆจูงมาตัวเป็นตัวตัวเป็นตัวไม่ต้องด่วนยก ยกเลยเบาโอเค
ปลารวมเหมือนเดิมนะพี่ ปลารวม สามสิบสี่
แล้วก็ตัวต่อไปปลารวมครับ หมายเลขยี่สิบความยาวสามสิบสี่เวลาเก้าจุดหนึ่งปลารวมหมายเลขยี่สิบความยาวสามสิบสี่
ก็หลังจากที่เราจับทางถูกนะครับว่าปลากินเหยื่อสีอะไรกิน action ไหนนะครับ เราก็จั่วขึ้นมาได้รัวๆเลยนะครับ ตอนนี้เก็บมาได้สี่แต้ม ก็มีความอุ่นใจแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พยายามลุ้นให้เพื่อนในทีมอีกสองคน หาให้ได้คนละสามตัวนะครับ เพื่อที่จะไปวัดปลาความยาวรวมทีม
เฮ้ย
โอ้
พอจังเนี่ย
ยัง
พอได้ครับ เรื่อยๆ เงียบแล้ว
ปลาเล็กเปล่าหมี อุ้ยเล็กลงช้อนปลาอีกตัวนี้
แม่งวิ่งย้อน ลงเฮียกันเบ็ดจะหัก ไม่ให้มันเคาะกันไว้สวยเพื่อน ครับพี่ ยังไม่หมดยังไม่หมด
นี่เขาไม่ตกปลาเล็ก
โอ้ยยังตึงอ่ะหน้า
พี่เห็นหน้าผมเหรออุตส่าห์อมยิ้มอยู่ในแมส
ปลารวมเหมือนเดิม กดได้เลยพี่
ที่ไม่ธรรมดา
โทษครับสี่หกเหรอ
ใช่พี่ พี่ได้แต่ปลาใหญ่อย่างเดียวนะ
ต่ำสุดสามสามอ่ะ
สี่สิบบวก
โอ้ยเฮียไม่ได้แดก ขอขอเดอะแบกก็ได้นะ
แต้มไปกูจริงได้เลยสี่สิบบวกสี่สิบบวก
สามตัวใช่ไหม
มีห้าสิบด้วย ห้าสิบด้วยไป รวมทีมป่ะ
ลงทีมหมดเลย
อืมถ้ารวมไม่รวมทีมมันครบสามแล้วนี่หว่า
ใช่ ผมก็ได้สี่สิบหกสี่สิบห้าห้าสิบเลยอ่ะ
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ลงปลายาวใช่ไหม
ใช่ไม่ลงเลย
ไอ้โอมไปไหนวะเนี่ย
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาพักครึ่งนะครับ ระหว่าง สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยง สิบห้านาทีนะเหลือเวลาอีก ห้า นาทีเดี๋ยวจะเริ่มตกอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ปลารวมเราอยู่ที่ ห้า ตัวนะ ก็ลุ้นให้เพื่อนในทีมได้ครบกันคนละ สาม ตัวนะครับ แล้วก็เอาไปวัด รวมกัน หาความยาวประเภทปลารวมทีมนะ ส่วนปลารวมบุคคลตอนนี้ ห้า ตัวอยู่ต้องตก ผมว่ายังต้องมีหาอีก สาม ตัวให้ได้นะครับ ถึงจะ มีลุ้นแชมป์ก็ ถือว่า ห้า ตัวนี่ ประสบความสำเร็จแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ที่เหลืออยู่อยู่ที่ว่าที่เหลือเนี่ยจะทำได้อีกไหม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกัน ไปลุยต่อ เริ่มตกช่วงบ่ายนะ เบียดพี่นี่แหละ ไม่จะไปไหนแล้ววะพี่ เผื่อจะได้คุยกันมั่ง หลังจากเริ่มตกช่วงบ่ายนะครับปลาทั้งบ่อก็ค่อนข้างที่จะเงียบนะครับขึ้นน้อยตัวมากๆทั้งหัวบ่อกลางบ่อและท้ายบ่อนะครับ ผมก็เดินซ้ายเดินขวาหาปลายังไงก็หาไม่เจอนะครับจนตัดสินใจมายืนตรงนี้แหละครับ ข้างหน้ามีกอบัวอยู่ก็คิดว่าน่าจะมีตัวพอหาได้ก็เลยตัดสินใจหาดูตรงนี้ โอ้หลุด โอ้ย ผมสามตัวผมก็ดีใจแล้วลุงอาม
มีมีขึ้นเจ็ดแล้วมั้ง
โอ้โหหลุดพี่หลุดเมื่อกี้ตัวเริ่มเลยโอ้
พยายามยัง จะออกจากไหนวะน่า มันเป็นไหนวะน่า ตรงกลางขึ้นขึ้นดูสวยๆกว่า
ไป พอ ทำได้ได้ป่ะไม่รู้
ติดอยู่แล้วแต่ว่าไม่โดนขาดตัวนึง
ติดที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ไม่เป็นไรเพื่อนสุดยอดแล้วเต็มที่ ติดอยู่แล้ว ติดที่เท่าไหร่ว่าไปลุ้นเอา
แปดครับมันไม่
ตัว
ความยาว
ผมว่าพี่ผมได้อะไรอ่ะ ไม่ได้เลยเหรอ เดอะแบกมีป่ะครับ
เดอะแบกนะครับวันนี้พาทีมขึ้นที่หนึ่งนะครับ ด้วยความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เซนนะครับ
โอ้โหเดอะแบกทีมอีกแล้ว โอ้ย โอเคครับ จบแล้วนะ ตอนนี้ ติด ชนะปลาช่อนความยาวรวมทีมนะครับ แล้วก็ผมเองเบอร์ยี่สิบนะครับ ได้เดอะแบกทีมด้วยนะครับ นี่นะครับ New Gen สองนะครับ New Gen สองเลขที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เดอะแบกทีมตอนนี้ ยี่สิบเซนครับไอเบอร์ยี่สิบนะครับ
รางวัลเป้าสะอาดนะครับ ใครมาก่อนถึงก่อนเลือกก่อนนะครับมีจำนวนจำกัดนะ
ความยาวสามตัวร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ สุดยอดเดี๋ยววันนี้
เป้าสะอาดเพื่อน เป้าสะอาดให้น้ำมาหน่อย
เรามาดูกันว่ามีรางวัลอะไรอีกนะครับ นี่ New Gen หนึ่งได้ที่สองนะครับ X-Ray ทีมนะครับที่สาม ก็ มีเท่านี้นะครับกับทีมเรา ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
เจ็ด
กดยัง
แชมป์ของสนามนี้นะครับได้แก่ทีมนิวเจนสอง
อันนี้กดแล้วเดี๋ยวถ่ายแล้วอันนี้ของมึงยังไม่ได้ถ่าย
ฝากฝากถ่ายรูปด้วย
นะครับ ด้วยสกอร์สองร้อยแปดสิบห้าเซนนะครับ
เออ
เฮ้ย
ได้ปลาสามตัวสองคนนะครับ
ตอนนี้ทีมไหนก็ได้
แล้วก็สองตัวอีกคนนะครับ
ดีแล้วนี่แชมป์ผมเมื่อวานวันนี้กูรอด ชิดหน่อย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  อ่ะวิดีโอนะครับ วิดีโอก่อนวิดีโอก่อนวิดีโอก่อน กล้องนี้ครับ ไปรูปนึงครับ ล้างอาถรรพ์ในแชมป์เมื่อวานได้แล้วนะครับ
ต่อไปเป็นเดอะแบกครับเดอะแบกได้แก่ หมายเลขยี่สิบครับเขาแบกทีมขึ้นที่หนึ่งนะครับ ด้วยความยาวรวมสามตัวของเขาร้อยสี่สิบเอ็ดเซน
เริ่มหนีอีกแล้วครับผม
โลนะครับ
นะครับ อ่า
นะตกปลาอะไรยาวขนาดไหนครับเนี่ย
พี่เชี่ยมาจู้จังวะ
เหี้ย
ตอนนี้
โอ้ยเน็ตก็หมดไม่ได้ดูโพสต์อีกหลายวัน เน็ตหมดเน็ตหมดไม่ได้ดูโพสต์อีกหลายวัน
ครับนักกีฬาครับ
โอเคครับ ก็สิ้นสุดกันไปสำหรับวันนี้นะครับ เราคว้าแชมป์ประเภท ปลาช่อนความยาวรวมทีมมาได้นะครับ แล้วก็มีรางวัลส่วนตัวผมเองก็มีรางวัลเดอะแบกทีมกลับมาบ้านด้วยนะครับ นั่นหมายถึงการเตรียมตัวที่ดีนะครับ ตั้งแต่การ เตรียมตัวเดินเข้าไปมองหมายนะครับ เลือกจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดที่เราคิดว่าใช่ รวมถึงอุปกรณ์ที่ดีที่เราเลือกใช้ด้วยนะครับ นั่นก็คือหมายถึงคันนี้ที่ผมเลือกใช้เป็นครั้งแรกในสนามแข่งนะครับ แล้วก็พาผมคว้าแชมป์มาได้ หลังจากสนามที่แล้วนะครับ ผมก็ได้แชมป์มา สนามนี้ก็การันตีว่าผมรักษาแชมป์ไว้ได้ ก็ไปลุ้นกันสนามหน้าว่า ผมยังจะเป็นหัวแถวอยู่ไหมนะครับ ก็วันนี้ฝากไปด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็คือเดี๋ยวเตรียมตัวหาจับจองกันได้เลยนะครับ อีกไม่นานก็คงวางขายภายในเดือนกรกฎาคมปีนี้แหละครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับบรรยากาศวันนี้ เอ่อเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรตกปลาตอนเช้าได้เนี่ย เราตัดสินใจลงปลารวมทีมไปนะครับ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีของผมเลยนะครับ เพราะว่าปลาความยาว ห้าสิบ เซนเนี่ย ถ้าไปลงปลาความยาว สูงสุดเนี่ย ผมก็น่าจะติดช่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ยังไงผมก็ต้องหาให้ครบ สาม ตัวก่อน ตัวแรกเนี่ย ห้าสิบ เซนเนี่ย ผมก็ต้องลงปลาทีมก่อน ซึ่งมองซ้ายมองขวาแล้วปลาไม่ได้ขึ้นดีแบบ ขนาดนั้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจลงปลารวมทีมไป ก็เลย ได้แชมป์มาก็แทบจะการันตีแชมป์เลยนะครับ ว่าตัวนี้ความยาว ห้าสิบ เซนนี่พาผมไปเป็นแชมป์ได้เลยนะครับ ก็เป็นการมองหมายที่ดีนะครับ เลือกปลาจิบตรงไหนเราดูว่าปลาจิบตรงไหนแล้วก็ขยับตามนะครับ พอช่วงบ่ายปลาหายไปเลย นั่นก็คือความยากที่เรามีความท้าทายในสนามนะครับ มันก็สนุกไปอีกแบบ ถึงจะตกปลาหาปลาไม่ได้ แต่ก็ท้าทายดี นั่นเป็นความสนุกของการตกปลา ในการแข่งขันตกปลาช่อนนะครับ ก็วันนี้สุดท้าย ก็ฝากทุกคนติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากรับชมผมผลงานของผมนะครับ ก็พยายามจะหาเวลาสร้างผลงานให้เพื่อนๆ แล้วก็ ทุกๆคนในวงการตกปลาได้รับชมกันนะครับ ผมก็ตก ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ตัวเองก็เพิ่งจะรันวงการได้ไม่นาน เอ่อ ชื่นชอบและรักในการตกปลานะครับ ก็ฝากทุกคนด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็จะพยายามหาผลงานแล้วก็ การตกปลาที่สนุกๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ วันนี้เท่านี้แค่นี้ สวัสดีครับ